สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาสอนวิธีการสั่งซื้อซิมและแพ็กเกจรายปี ขั้นตอนแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ sim k โฟร์ ดอท คอม จากนั้นกดสัญลักษณ์สามขีด เลือกค้นหาดีลเลอร์ โดยสามารถค้นหาและติดต่อดีลเลอร์ใกล้บ้านท่านได้ ดีลเลอร์จะทำการส่งลิงก์ให้คุณ คลิกลิงก์เพื่อทำการสมัคร ระบบจะขึ้นหน้าชื่อของผู้แนะนำ กดรับทราบ จากนั้นระบบจะขึ้นข้อตกลงเงื่อนไขการให้บริการ อ่านเงื่อนไขและยอมรับ จากนั้นกดตกลง เลือกประเภทเบอร์ที่ต้องการเป็นเปิดเบอร์ใหม่ เลือกแพ็กเกจเป็นแพ็กเกจรายปี จากนั้นกดถัดไป ระบบสามารถค้นหาเบอร์ที่ต้องการได้ เลือกเบอร์ที่ชื่นชอบ และกดปุ่มถัดไป กรอกข้อมูลส่วนตัว จากนั้นกดถัดไป กรอกที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ จากนั้นกดปุ่มถัดไป เลือกที่อยู่จัดส่งเป็นที่อยู่ที่ติดต่อได้ จากนั้นกดปุ่มถัดไป ตรวจสอบข้อมูลและที่อยู่จัดส่งให้ถูกต้องและกดปุ่มชำระเงิน หน้าจอจะแสดงภาพ คิว อาร์ Code แคปภาพหน้าจอหรือบันทึกภาพ สามารถนำภาพมาสแกนจ่ายที่แอปธนาคารได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ